สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับ watergreen channel ใน playlist ช่างไฟฟ้านะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธี save วีดีโอกล้องวงจรปิดนะครับ บางครั้งเราต้องการ save วีดีโอจากกล้องวงจรปิด เพื่อเก็บข้อมูลบางอย่างไว้นะครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีนะครับว่ามีวิธี save วีดีโอกล้องวงจรปิดยังไงนะครับ วิธีสำรองข้อมูลจากกล้องวงจรปิดนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ save ด้วย flash drive นะครับ อันดับแรกนะครับก็ต้องเสียบ flash drive เข้าไปที่พอร์ตที่กล่องควบคุมกล้องวงจรปิดนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเกิดเสียบผิดพอร์ตนะครับ ก็ให้เปลี่ยนพอร์ตนะครับ บางทีเสียบเข้าอีกพอร์ตทำให้เมาส์ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็เปลี่ยนพอร์ตใหม่ หลังจากที่เสียบแฟลชไดรฟ์เสร็จแล้วนะครับ ก็มาดูที่หน้าจอมอนิเตอร์ตอนนี้นะครับ ก็คือให้นำเมาส์มาวาง แล้วก็คลิกขวานะครับ ก็จะมีคำสั่งนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ไปคลิกซ้ายที่การเล่นนะครับ จากนั้นก็มาคลิกที่เล่นโดย time bar นะครับ หลังจากคลิกเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นการดูย้อนหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแสดงเวลาปัจจุบันนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคมปี หกสี่ นะครับผม ตรงที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ ด้านบนขวามือ ทีนี้ถ้าต้องการไป save ข้อมูลในวันไหนก็ให้คลิกเลือกนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเนี่ยจะไป save ข้อมูลในวันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็คลิกเลือกวันที่ ยี่สิบ ทีนี้ด้านล่างนะครับที่จะที่เป็นสีฟ้าๆนั่นก็คือเวลา record ของกล้องนะครับ จากเวลาเริ่มต้นที่ สิบ โมงนะครับ แล้วก็เวลาสุดท้ายก็ประมาณ สี่ทุ่มนะครับผม การจะเลือกวันที่ในการ save วิดีโอจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะก็ต้องทราบนะครับว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยดูบันทึกย้อนหลังได้กี่วันนะครับอ่ะทีนี้วิธีบันทึกนะครับผม เมื่อทราบเวลาที่จะบันทึกตอนเริ่มต้นนะครับ ก็ให้นำเมาส์มาวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับในเวลาเริ่มต้น แล้วก็ไปคลิกที่เริ่มคลิปนะครับ กรรไกรอันแรกนั่นแหละครับ ตามที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ ก็คลิกซ้ายเข้าไปเลยนะครับ ในจุดที่สองก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็นำเมาส์มาวางตรงที่ต้องการ save นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับผม จากนั้นนะครับก็ไปคลิกกรรไกรตัวที่สองก็คือตัวที่บอกว่าท้ายคลิปนั่นแหละครับ หลังจากนั้นก็มาคลิกตรงสัญลักษณ์ save ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปตรงนี้นะครับผม อ่า จากนั้นก็ไม่ต้องใส่รหัสหรือกรอกรหัสอะไรนะครับ ถ้าตอนติดตั้งไม่ได้ตั้งค่าแอดมินและไม่ได้ตั้งค่ารหัสนะครับ ก็คลิกที่ตกลงนะครับ เค ทีนี้ ตรงนี้ตรวจสอบข้อมูลเวลา และวันที่นะครับ ซึ่งเวลาและวันที่นะครับ ก็ จะมีเวลาเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เวลาสิ้นสุดที่เราต้องการ save นะครับ แล้วก็จะ มีบอกว่าขนาด ของไฟล์ที่เราจะ save ไปนะ่ะ มีขนาดเท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็มาคลิกสำเนาตรงนี้นะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้ การสำรองข้อมูลเนี่ย จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ในบรรทัดสุดท้ายนะครับผม ถ้าวิ่งถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่แสดงว่า save วิดีโอสำเร็จแล้วนะครับ อ่ะ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกตรงทางออกนะครับ ด้านขวามือนะครับ ในแถวเดียวกันนั่นแหละครับ ตรงนี้เลยครับ คลิกซ้ายเพื่อออกไปเลยนะครับ หลังจาก save เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปคลิกที่ลูกศรนะครับ ที่อยู่แถวเดียวกับกรรไกร จะเป็นการคลิกซ้ายเพื่อออกจากการดูย้อนหลังนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาปกติแล้วนะครับ ก็ save วิดีโอจากกล้องวงจรปิดในเวลาและวันที่ที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ไปดึงแฟลชไดรฟ์ออกมาเพื่อสำรวจข้อมูลนะครับว่า save ออกมาสำเร็จหรือเปล่านะครับ โดยการนำไปเสียบที่ คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นก็ ไปสำรวจ ดูข้อมูลนะครับว่า save มาได้ไหม ก็ save มาสำเร็จนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำวิธี save วีดีโอกล้องวงจรปิดนะครับ ก็มีขั้นตอนเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์จากวิดีโอของกล้องวงจรปิดนะครับ เพื่อจะนำไปเปิดในโปรแกรมต่างๆ เพื่อดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม